ผมว่าฝันของ นักยิงปืนไรเฟิลหลายระยะนะครับ ก็คืออยากมี spotter นะครับ ก็คือกล้องส่องเป้าเนี่ย ที่มีเส้นเล็งนะครับ อย่างน้อยก็คล้ายกับเส้นเล็งที่เรามีอยู่ในกล้อง ไรเฟิลสโคปนะครับ เพื่อว่าถ้าเกิดเรายิงไปเนี่ยมันหลุดไปตรงไหนเนี่ยครับ spotter เพื่อนเราเนี่ยก็สามารถจะ ขานชดเชยได้เลยว่า ตำบลกระสุนตกเนี่ยมันห่างอย่างเช่นตกไปทางต่ำกว่าเป้าเนี่ยไป1 m r a d กินลมไปทางขวา 0.5 m r a d เราก็สามารถจะปรับชดเชยทันทีครับ ใช่ครับทางเราเนี่ยก็มี spotter ที่ มีเส้นเล็งเนี่ยมาให้เลือกอยู่ 2-3 ตัวครับ แต่ว่า ตัวที่เด็ดเนี่ยเพิ่งโผล่มาวันนี้นะครับ ก็คือเจ้า GPO นะครับ 15 ถึง 45 หน้าเลนส์60 ถามว่าตัวนี้ ผมชอบยังไงนะครับ จุดเด่นก็คือผมว่าข้อหนึ่งขนาดมันเล็ก ขนาดมันจะเป็นทรงกระทัดรัดหน่อยครับ เหมาะสำหรับการพกพาไปง่ายนะครับ หน้าเลนส์60 มิลเนี่ยถ้าเรายิงในเวลาแสงกลางวันเนี่ยไม่ได้ยิงแสงโพล้เพล้เนี่ย ไม่มีปัญหาเลยนะครับผม ที่ 2 ก็คือมันมี ร่องต่างๆนะครับ ให้ใส่ตัวช่วยเล็งได้อย่างเช่นอันนี้นะครับ ก็คือน้องกายก็ลองเอากล้องจุดแดงมาติดให้ดู บางทีเวลาเราหาเป้าบนเนี้ย หาช้าเราก็ใช้วิธีการก็คือหาปรับเนี่ยครับ ก็หาจากกล้องจุดแดงดูจุดก่อนนะว่าเล็งตำแหน่งเป้า อันนี้ก็เป็นแนวพอได้เสร็จเรามาดูบนนี้มันก็ใกล้เคียงกับที่เราหามานะครับผม เราสามารถติดอุปกรณ์ต่างๆ ได้เยอะแยะนะครับ จะติดไม่รู้ติดไมโครโฟนติดอะไรก็แล้วแต่มันมีรางมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ อันที่3เนี่ย ที่มันเด็ดก็คือ เส้นเล็งเนี่ย มันเป็นแบบ first focal plane ครับ ก็คือมันขยายตามอัตราขยายนะครับ มันก็จะเหมือนเราใช้ rifle scope ที่เป็น first focal plane เลยนะครับ ผมอยากตั้งอัตราขยายตัวนี้ ผมปรับอัตราขยายน้อย สมมติผมอยากจะดูภาพกว้างนะครับ ผมปรับอัตราขยายเหลือสัก 25 เท่านะครับ ผมก็จะเห็นหน้าเป้ากว้างมุมกว้างเลยนะครับ เพื่อเห็นเป้าหลากหลาย หรือว่าพอผมปรับอัตราขยายแคบเข้ามาเล็งตรงเป้าเราเนี่ยนะครับ เส้นเล็งขยายตาม มันการขานตำแหน่งตำบลกระสุนตก หรือว่าชดเชยลมเนี่ย เป็นแบบ MRAD เนี่ยก็ทำได้เลยนะครับ ซึ่งจริงๆ GPO เนี่ยเขาก็ออกแบบเส้นเล็งเขาเอาเส้นเล็งเป็นทรงต้นไม้เนี่ยครับ เป็นตามมาตรฐานของ GPO เขานะครับผมเพราะว่าเส้นเล็งทรงต้นไม้เราทราบดีก็คือคนที่ออกมาคนแรกนะก็คือ Horus แต่ว่า Horus เนี่ยเขามีลิขสิทธิ์หลังๆก็คือทุกคนก็ทำเป็นเส้นเล็งสไตล์ทรงต้นไม้เงี้ยนะครับหรือเป็นกริดก็แล้วแต่ว่า ก็จะไม่ใช่ Horus นะครับแต่ว่าใช้งานได้ถ้าเราเข้าใจหลักการจริงๆก็ไม่แตกต่างเลยนะครับผม มันตัวนี้เนี่ย ก็ถามว่าเราก็มีเส้นเล็งที่เป็นทรงต้นไม้นะครับ ดูชดเชยเรื่องตำบลกระสุนตกนะครับสูงต่ำซ้ายขวาได้เลยนะครับแล้วก็ อันสุดท้ายก็คือสนนราคาตัวนี้ก็ ไม่ได้แรงครับถึงแม้ว่าเลนส์มันจะไม่ได้เจ๋งเท่า ไม่รู้โควาชวาลอฟสกี้นะครับแต่ว่าราคาก็เป็นราคาซึ่งจับต้องได้นะครับผมว่าจุดเด่นตัวนี้ก็เป็นกล้อง ทำให้ spotter GPO เนี่ยก็มีความน่าสนใจนะครับผม ส่วนถ้าใครบอกว่า ตัวมันเล็กไปนะครับ หรือว่าดูเลนส์แล้วเนี่ยยังตอบโจทย์ความคมไม่ดีนะครับ จริงๆมีอีกตัวนะครับ ซึ่งเราไม่มีของให้ดูเพราะว่าเอาของมาปุ๊บเนี่ยมีลูกค้าที่เป็นเพื่อนสนิทกันเนี่ยมาดูปุ๊บเขาซื้อเลยเขาบอกเลนส์มันดีมากเขาซื้อไปเลยตัวนั้นก็คือเป็น Minox นะครับก็เป็นอัตราขยาย 20-60 เท่านะครับหน้าเลนส์ 80 มิลลิเมตรนะครับ ตัวนั้นก็เป็นทรงคล้ายๆนี้เลยสไตล์คล้ายๆนี้นะครับแล้วก็อาจจะหนักกว่านั้นเพราะตัวนั้นเป็นโลหะนะครับแล้วก็ เส้นเลนก็เป็นเส้นเลนทรงต้นไม้เป็น FFP เหมือนกันตอบโจทย์ได้เลยนะครับ มันวันนี้นะครับนอกจาก อยากจะเลือกตัวกล้อง Rifle Scope แล้วอยากจะมี spotter คู่ใจนะครับ ให้มีเส้นเล็งเหมือนกับ Rifle Scope นะครับ เข้ามาชมกันครับเจ้า GPO นะครับผม Spotter นะครับตัว 15-45 หน้า 60 มิลครับ ท่านจะชอบมัน